ผีเด็ก สัมผัสความไร้เดียงสาที่แฝงความน่าสะพรึงกลัว ระยะเวลา 10 plus นาที ตอน ผีเด็ก สัมผัสความไร้เดียงสาที่แฝงความน่าสะพรึงกลัว ธีม เพลงเปิดสั้นๆ แนวลึกลับ แต่แฝงด้วยความเศร้า พิธีกร น้ำเสียงอบอุ่น แต่แฝงความน่าเกรงขามเล็กน้อย สวัสดีครับค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เงาสะท้อนแห่งรัตติกาล รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความลึกลับ สิ่งเร้นลับ และเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด วันนี้ครับค่ะ เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในภาพหลอนที่สะเทือนใจและน่าขนลุกมากที่สุด นั่นก็คือ ผีเด็ก ภาพของเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา บริสุทธิ์ แต่กลับกลายเป็นศูนย์รวมของความเศร้า ความโกรธ และพลังงานที่มองไม่เห็น ดนตรีประกอบเบาๆ เพิ่มบรรยากาศ พิธีกร เมื่อพูดถึงผีเด็ก หลายคนอาจนึกถึงภาพเด็กที่ดูเศร้าหมอง ร้องไห้ หรือเล่นซนไปมาในสถานที่ที่พวกเขาเคยจากไป แต่ทราบหรือไม่ครับว่า เบื้องหลังของภาพเหล่านี้มีเรื่องราวและความหมายที่ลึกซึ้งแฝงอยู่มากมาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของผีเด็ก ตั้งแต่ที่มา ความเชื่อไปจนถึงการรับมือ หัวข้อที่ 1 ที่มา ความเชื่อเกี่ยวกับผีเด็ก ประมาณ 2-3 นาที พิธีกร ทำไมผีเด็กถึงเป็นภาพจำที่เราคุ้นเคย เรื่องนี้มีต้นตอมาจากไหน ความผูกพันที่ขาดสะบั้น ความเชื่อหลักๆ คือ เด็กที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร มักมีความผูกพันกับโลกนี้มาก ยังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ยังมีสิ่งที่อยากทำ ยังมีความรักที่ต้องจากลา ความผูกพันอันแรงกล้าเหล่านี้อาจทำให้วิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ ความไร้เดียงสาที่ยังคงอยู่ เด็กมีความบริสุทธิ์ จิตใจยังไม่แปดเปื้อนด้วยกิเลสตัณหา ทำให้พลังงานของพวกเขายังคงมีความอ่อนไหวต่อสิ่งแวดล้อม และอาจแสดงออกในรูปแบบที่แตกต่างจากผู้ใหญ่ อารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ความโศกเศร้า เสียใจ ความกลัว หรือแม้กระทั่งความโกรธ จากการจากไปอย่างกระทันหัน อาจกลายเป็นพลังงานที่ติดค้างอยู่ เรื่องเล่าขานในวัฒนธรรมต่างๆ แต่ละวัฒนธรรมมีความเชื่อและเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเด็กแตกต่างกันไป บางวัฒนธรรมอาจมองว่าเป็นการเฝ้าระวัง บางวัฒนธรรมอาจมองว่าเป็นวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของชีวิต พิธีกร ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อจากวัฒนธรรมใด ผีเด็กมักถูกเชื่อมโยงกับความไม่สมบูรณ์ การจากไปก่อนวัยอันควรทำให้เรื่องราวของพวกเขาไม่จบสิ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความน่าขนลุก ท้ายตอน หัวข้อที่ 2 รูปแบบและความน่าสะพรึงกลัวของผีเด็กประมาณ 3-4 นาที พิธีกร แล้วผีเด็กแสดงตัวอย่างไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราขนลุกเมื่อได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขา ภาพที่เห็น การเห็นเงาเด็ก การเดินไปมาหรือแอบมองอยู่ตามมุมห้อง ภาพเด็กที่ปรากฏตัว บางครั้งอาจเห็นเป็นภาพเด็กเล็กๆ เล่นอยู่หรือนั่งอยู่ตามลำพัง เด็กที่ดูไม่สบาย ในบางกรณีอาจเห็นภาพเด็กที่ดูซีดเซียว อ่อนแรง หรือมีร่องรอยบาดเจ็บ เสียงที่ได้ยิน เสียงหัวเราะหรือร้องไห้ เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กที่ลอยมาจากที่ว่างเปล่า หรือเสียงร้องไห้คร่ำครวญที่ดังมาจากห้องที่ไม่มีใครอยู่ เสียงวิ่งเล่น เสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งไปมา เสียงของเล่นที่กระทบกัน เสียงเรียกชื่อ บางครั้งอาจได้ยินเสียงเรียกชื่อเรา หรือชื่อของคนในครอบครัว สัมผัสและปรากฏการณ์อื่น ๆ ความเย็นยะเยือก อุณหภูมิในห้องที่ลดลงอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะบริเวณที่มีเด็กปรากฏตัว ของเล่นขยับได้เอง การเห็นตุ๊กตาหรือของเล่นเด็กขยับหรือตกจากที่ สัมผัสเบาๆ ความรู้สึกเหมือนมีใครมาแตะเบาๆที่แขนหรือผม กลิ่น บางครั้งอาจมีกลิ่นที่คุ้นเคยกับเด็ก เช่น กลิ่นแป้งเด็ก กลิ่นนม พิธีกร ความน่าสะพรึงกลัวของผีเด็ก ไม่ใช่แค่การปรากฏตัวแบบน่ากลัว แต่เกิดจากที่มันสวนทางกับภาพจำของเด็ก นั่นคือความไร้เดียงสา การเห็นภาพที่ขัดแย้งนี้ทำให้เรารู้สึกสับสน วิตกกังวล และหวาดกลัว พิธีกร ความไร้เดียงสาที่แฝงความน่ากลัว ลองนึกภาพเด็กที่ยิ้มให้เราด้วยสายตาที่ว่างเปล่า หรือเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเมื่อเรากำลังตกใจ นี่คือความน่ากลัวที่เกิดจากความไม่คาดฝัน และการที่สิ่งบริสุทธิ์กลายเป็นสิ่งที่น่าหวาดหวั่น ความเศร้าที่ส่งต่อ บางครั้งผีเด็กก็ไม่ได้ต้องการจะหลอกหลอน แต่เป็นการแสดงออกถึงความเศร้า ความเหงา และความต้องการที่จะสื่อสารกับโลกภายนอก ซึ่งพลังงานเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้ที่พบเจอได้ ฉันสังเกตเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไปบนพื้นห้องนอนเด็ก ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่นั้น จากที่เคยนอนคว่ำอยู่ มันกลับมานอนหงายหน้าขึ้น และดวงตาของมันราวกับกำลังจ้องมองมาที่ฉัน ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นเพราะความเหนื่อยล้าและความเครียดจากการเดินทาง แต่ความรู้สึกหวาดหวั่นมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น แล้วฉันก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากมุมห้อง มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่ร่าเริงสดใส แต่เป็นเสียงที่ฟังดูเศร้าสร้อยและว่างเปล่า ฉันหันไปมองตามเสียง เห็นเงาตะคุ่มๆ บางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง มันมีรูปร่างเล็กๆ คล้ายเด็ก แต่มันดูโปร่งแสงและเคลื่อนไหวได้อย่างประหลาด ฉันยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ความกลัวเข้าครอบงำจนร่างกายแข็งทื่อ เงาตะคุ่มๆนั้นค่อยๆ เคลื่อนออกมาจากมุมห้อง มันเป็นรูปของเด็กผู้หญิง สวมชุดเดรสสีขาวที่ดูขาดวิ่น ผมยาวสีดำของเธอปกปิดใบหน้าไว้ มันยืนอยู่ตรงนั้นมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่มองไม่เห็น หนูเหงา เสียงเล็กๆ ที่ไร้ชีวิตชีวา ดังขึ้น ราวกับมาจากระยะไกล ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากทางเดิน เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากหลายๆทิศทางในเวลาเดียวกัน ฉันพยายามจะถอยหลัง แต่ก็ทำไม่ได้ ร่างกายของฉันเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เด็กสาวในชุดสีขาวค่อยๆเดินเข้ามาหาฉัน ใบหน้าของเธอที่ซ่อนอยู่ภายใต้เส้นผมยาวดำเริ่มขยับเข้ามาใกล้ ฉันมองเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่เบิกกว้าง สีดำสนิทไม่มีแววตาใดๆ มาเล่นกันนะ เธอพูด ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างของฉัน ฉันสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่รดอยู่บนใบหน้า แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ภาพของเด็กสาวในชุดสีขาวค่อยๆจางหายไป แต่เสียงหัวเราะที่เศร้าสร้อยยังคงดังอยู่รอบๆตัวฉัน ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ มาคว้าแขนของฉันไว้ ฉันมองลงไป เห็นมือที่โปร่งแสงสีซีดกำลังจับแขนของฉันอย่างแน่นหนา ฉันกรีดร้องสุดเสียง พยายามดึงแขนออก แต่ก็ทำไม่ได้ มือเล็กๆนั้นก็ยิ่งบีบแน่นขึ้น ราวกับจะกระชากฉันเข้าไปในความมืดมิด ฉันพยายามจะสลัดตัวหลุด แต่ก็ยิ่งถูกดึงเข้าไปเรื่อยๆ แล้วฉันก็เห็นสิ่งอื่นปรากฏขึ้นรอบๆตัวฉัน พวกมันเป็นเงาตะคุ่มๆของเด็กๆอีกหลายคน พวกมันมีรูปร่างต่างๆกันไป บางตัวดูเหมือนเด็กผู้ชาย บางตัวดูเหมือนเด็กผู้หญิง พวกมันกำลังจ้องมองมาที่ฉัน ดวงตาของพวกมันสว่างเรืองรองอยู่ในความมืด พวกมันเริ่มส่งเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกระซิบกระซาบที่น่าขนลุก อย่าไป มาเล่นด้วยกัน เราเหงา ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะถูกฉุดกระชากเข้าไปในโลกที่ไร้แสงสว่าง โลกที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่น่าสะพรึงกลัว ฉันพยายามตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของฉันกลับถูกกลืนกินไปกับเสียงหัวเราะของพวกมัน แขนเล็กๆที่จับแขนฉันไว้ยังคงบีบแน่น ราวกับจะไม่ปล่อยฉันไปไหน
ฉันมองเห็นภาพของตุ๊กตาหมีตัวนั้นที่ยังคงนอนหงายตาจ้องมองมาที่ฉัน ราวกับมันกำลังรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทุกอย่างเริ่มพร่ามัว ความรู้สึกเจ็บปวดและหนาวเหน็บแล่นไปทั่วร่างกาย ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะลอยขึ้น สู่ที่ไหนสักแห่งที่มืดมิดและเย็นเยียบ เสียงหัวเราะของเด็กๆ ยังคงก้องกังวานอยู่รอบตัวฉัน ฉันหลับตาลงไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดอันมหาศาลนั้นได้อีกต่อไป แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นมาบนพื้นบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่น ฉันมองไปรอบๆ สภาพบ้านยังคงเหมือนเดิม ทุกสิ่งดูเหมือนจะกลับคืนสู่ความปกติ แต่ความทรงจำของคืนนั้นยังคงติดตรึงอยู่ในจิตใจของฉัน ฉันลุกขึ้นยืนอย่างทุลักเล ร่างกายปวดเมื่อยไปหมด ฉันมองไปที่มุมห้องนอนเด็ก ตุ๊กตาหมีตัวนั้นยังคงนอนหงายหน้าอยู่บนเตียง และบนผนังภาพวาดสีน้ำมันของเด็กๆ ยังคงอยู่ตรงนั้น ฉันหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา เปิดดูภาพที่ถ่ายไว้เมื่อคืน ภาพส่วนใหญ่ดูปกติ แต่มีบางภาพที่ฉันไม่แน่ใจ ในบางภาพฉันเห็นเงาตะคุ่มคุ่มบางอย่างที่แทรกอยู่ในมุมมืด และในภาพสุดท้ายที่ถ่ายไว้ในช่วงค่ำ ฉันเห็นบางสิ่งปรากฏขึ้นที่ขอบภาพ มันเป็นรูปของเด็กผู้หญิงในชุดเดรสสีขาวที่ดูขาดวิ่น ผมยาวสีดำของเธอปกปิดใบหน้าไว้ และมันกำลังจ้องมองมาที่ฉัน ฉันรู้สึกเย็นวาบไปทั่วสันหลัง ฉันรีบเก็บข้าวของทั้งหมด แล้ววิ่งออกจากบ้านหลังนั้นไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อกลับมาถึงรถ ฉันสตาร์ทเครื่องยนต์และขับออกไปอย่างรวดเร็ว ฉันไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงบ้านหลังนั้น ฉันจะสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่ปกคลุมไปทั่วร่าง และบางครั้งในความเงียบยามค่ำคืน ฉันยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆ เสียงที่ไร้เดียงสา แต่แฝงด้วยความน่าสะพรึงกลัว เสียงที่บอกฉันว่าบางสิ่งบางอย่างในบ้านหลังนั้นยังคงรอคอย รอคอยคนที่จะมาเล่นด้วย รอคอยคนที่จะไม่ให้พวกมันเหงาอีกต่อไป เรื่องราวของบ้านหลังนั้น กลายเป็นเครื่องเตือนใจฉันเสมอ ว่าบางครั้งความไร้เดียงสาที่ดูบริสุทธิ์ที่สุด อาจซ่อนเร้นความน่าสะพรึงกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้ และบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เรารู้สึกได้ สัมผัสได้ และพวกมันก็ไม่เคยหายไปไหน เพียงแค่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด รอคอยเวลาที่จะปรากฏตัวอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อความเหงาเข้าครอบงำ พวกมันก็จะปรากฏกาย และเชิญชวนเราเข้าสู่โลกที่ไร้ขอบเขต โลกที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เสียงหัวเราะที่ทำให้ร่างกายเย็นเยียบ เสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่ไม่มีวันเลือนหายไป